สำหรับชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้เจ้าชะตานะส่วนใหญ่เลยนะมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภเรื่องราวดีๆที่จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะมีแนวโน้มในเรื่องที่เจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความรักความเมตตารวมไปถึงอาจจะมีคนช่วยคนให้คนเปย์ในระยะนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างดีมากนะเพราะว่ามีหน้าไพ่หลายใบเหมือนกันที่สื่อขึ้นมาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ได้มาโดยง่ายได้มาด้วยความเสน่หาได้มาด้วยความรักความเมตตาหรือเกี่ยวข้องกับบุญกุศลเก่าๆที่เราได้ทำไว้สะสมไว้แล้วกลับมาสนอง หรืออาจจะเป็นอานิสงส์ผลบุญนะที่เราได้เคยไปช่วยเหลือใครเขาไว้ในระยะนี้ก็จะส่งผลในด้านที่ดีนะให้เจ้าชะตาเนี่ยมีจุดเปลี่ยนจุดพลิกชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ยังจะมีแนวโน้มในเรื่องของการที่เจ้าชะตานะจะได้ไปข้องเกี่ยวกับ สินทรัพย์ก้อนโตเงินก้อนโตหรือสินทรัพย์บ้านช่องที่อยู่ที่อาศัยใหม่ๆในระยะนี้ด้วย หรืออาจจะเป็นการได้โชคได้ลาภจากที่อยู่ที่อาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านก็สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องที่เจ้าชะตานะจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะศัตรูคู่อาฆาตต่างๆในระยะนี้เขาก็ค่อนข้างจะมีอิทธิพลนะมากมายพอสมควรเหมือนกันนะก็อาจจะเข้ามาเบียดบังเราทำให้เราเหมือนกับว่าจะได้อะไรก็เหมือนมีอุปสรรคเยอะหรืออาจจะได้มาแล้วมันไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับฟังรายละเอียดที่อาจารย์ได้ลงลึกในแต่ละเรื่องแต่ละด้านอาจารย์จะขอพูดถึงในเรื่องของคำเกริ่นนำสักนิดนึงนะ สวัสดีครับขอแนะนำตัวก่อนนะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้ามาพบเจอกันไม่เคยมารับฟังไม่เคยพูดคุยกันผมอาจารย์พรัตน์ชี้ชัดทุกเรื่องวันนี้จะมาสื่อทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสคำทำนายตรงนี้นะจะเป็นคำทำนายที่ครอบคลุมในหลายๆด้านเป็นคำทำนายล่วงหน้าให้กับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีต่างๆแล้วก็ที่สำคัญนะคำทำนายตรงนี้ไม่ใช่คำทำนายที่เจาะจงดวงชะตาของผู้หนึ่งผู้ใด ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมนะจะต้องรับฟังทั้งลัคนาแล้วก็ราศีด้วยเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจส่วนการฟังที่เหมาะสมที่ดีนะก็คือต้องยึดจากลัคนานะอย่างน้อย เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราก็ไปให้น้ำหนักที่ราศี ส่วนท่านใดนะที่ต้องการจะติดต่ออาจารย์เป็นการส่วนตัวหรือจะเป็นการดูดวงอย่างละเอียดนะแบบเจาะจงแบบเจาะลึกแบบชี้ชัดก็สามารถฟังรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ ท้ายคลิปนะหรือใครที่ไม่สะดวกรับฟังนะสะดวกอ่านก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะตรงเพิ่มเติมที่อยู่ใต้คลิปหรืออาจจะเป็นโพสต์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้นะ ส่วนท่านใดนะที่ต้องการจะสนับสนุนส่งเสริมช่องของอาจารย์ ก็สามารถสนับสนุนส่งเสริมได้นะด้วยช่องทางแรกเลยก็คือการกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะช่องของอาจารย์ รวมไปถึงการปฏิสัมพันธ์การคอมเมนต์ด้วยความสุภาพ หรือจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะตรงนี้ก็ส่งผลดีเป็นการสนับสนุนช่องของอาจารย์ได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะในเรื่องของการรับฟังสิ่งต่างๆที่อาจารย์ลงไว้ท้ายคลิปกันด้วยนะขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ สวัสดีครับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีตุลทุกท่านวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตากันนะคำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมเท่านั้นเรามารับดูรับฟังกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อจังหวะชีวิตล่วงหน้ามาบอกอะไรกับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีตุลกันบ้าง มาเริ่มกันที่ทรัพย์สินเงินทองกันก่อนในระยะนี้นะทรัพย์สินเงินทองของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นไปในทิศทางที่ดีถึงดีมากนะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่คนใกล้ชิดนะอาจจะได้รับมาในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของความเสน่หาหรืออาจจะมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนสิ่งต่างๆร่วมกันกับผู้หลักผู้ใหญ่ รวมไปถึงเจ้าชะตานะยังโดดเด่นในเรื่องของทรัพย์สินมีค่านะที่เป็นทรัพย์สินเก่าๆหรืออาจจะเป็นที่มันเกี่ยวข้องกับมรดกนะที่อาจจะมีโอกาสได้รับความเมตตาความรักความเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีคนให้คนช่วยคนเปย์ได้ในระยะนี้ แล้วก็ยังจะรวมไปถึงในบางคนบางท่านอาจจะมีโอกาสได้มาในเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆแต่ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปได้ในระยะนี้ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการซื้อการขายสิ่งต่างๆก็รวมอยู่ด้วยนะเพราะบางทีเราอาจจะ ต้องขายในสิ่งที่เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความรักความผูกพันกันมาเนิ่นนานอะไรลักษณะเหล่านี้นะก็มีเหตุให้เราต้องขายมีโอกาสที่เราจะได้จับทรัพย์รับทรัพย์ หรือว่าได้แลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่เป็นทรัพย์สินหรือของมีค่า ภาพโดยรวมเนาะอาจารย์ก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุดเนาะก็คือมีโอกาสได้รับในเรื่องของความรักความเมตตาการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือบางคนก็อาจจะมีคนเปย์คน support ในระยะนี้ สิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของคำพูดการวางตัวนะบางทีอาจจะ เหมือนกับใช้ความรู้สึกใช้อะไรต่ออะไรที่มันแบบทำให้คนอื่นเขารู้สึกว่า เราเนี่ยดูแข็งก้าวเกินไปนะลักษณะแบบนี้ต้องระมัดระวังสักนิดนึง รวมไปถึงอย่าแสดงความอวดรู้นะอาจจะต้องทำเป็นคนแกล้งโง่บ้างไม่รู้อะไรบ้างลักษณะเหล่านี้นะถึงจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือการอุปถัมภ์จากคนรอบตัวคนใกล้ชิดได้ดีขึ้น เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆในระยะนี้เจ้าชะตานะจะโดดเด่นในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะจะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะได้โชคได้ลาภจากที่อยู่ที่อาศัยหรืออาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ภายใต้ที่อยู่ที่อาศัยของเรา การซื้อการขายการเช่าการเจรจาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินชิ้นใหญ่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งนะที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังหรือเผื่อใจไว้สักนิดนึงนะก็คือในเรื่องของปัญหาเก่าๆความขัดแย้งเก่าๆในระยะนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการขัดแย้งกันนะภายในครอบครัวกับบริวารต่างๆหรืออาจจะเป็นการดีลการซื้อการขายต่างๆที่เราอาจจะมีความขัดแย้งกันกับนายหน้านายทุนหรือคนที่เขาเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของเราที่เราจะซื้อจะขายในระยะนี้ พยายามหลีกเลี่ยงนะในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือการมีปัญหาต่างๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาในระยะนี้มันจะส่งผลให้เราเนี่ยต้องรับในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยในระยะยาว เพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามากระทบจิตกระทบใจในระยะนี้เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเงียบได้ก็เงียบนะถ้าเรามีปัญหาอาจจะได้ไม่คุ้มกับเสีย เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับโชคลาภต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาเนาะก็จะมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภนะที่มาจากความรู้ความสามารถของตนเอง รวมไปถึงโชคลาภที่จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ สิ่งที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังในระยะนี้นะก็อาจจะมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่เขาอาฆาตพยาบาทเรานะในก่อนหน้านี้ก็จะมามาในรูปแบบของการที่ว่าจะมาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นหรือทำให้เราต้องสูญเสียในเรื่องของโชคลาภหรือผลประโยชน์ต่างๆในระยะนี้ หรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ได้มาเราก็จะมีเหตุให้ต้องเสียไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทางใดทางหนึ่ง เพราะว่าเป็นโชคชะตาที่มีโชคลาภแต่ก็จะมีโอกาสถูกเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนได้ในระยะนี้ เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับ อริในดวงชะตานะก็จะมีแนวโน้มในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆในระยะนี้สิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังก็คือปัญหาในเรื่องความขัดแย้งที่จะมีขึ้นกับญาติมิตรพี่น้องเพื่อนฝูงคนสนิทต่างๆมันจะมีความขัดแย้งหรือบางคนบางท่านอาจจะมีปัญหามีเรื่องคดีความมีเรื่องที่จะต้องเอ่อร้องทุกข์กล่าวโทษกัน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะที่มีการกู้การยืมอะไรลักษณะเหล่านี้จะมีในเรื่องของความผิดพลาดในเรื่องของคดีความเก่าๆหรือกำลังจะทำให้เป็นคดีความได้ในระยะนี้ ให้ระมัดระวังนะศัตรูคู่อาฆาตเจ้ากรรมนายเวรคู่อริต่างๆนะบุคคลที่เขามีความรู้ความสามารถมากกว่าเราหรืออาจจะอยู่ตำแหน่งงานที่สูงกว่าเราในระยะนี้มีแนวโน้มที่เขาเนี่ยจะเบียดเบียนดวงชะตาเราทำให้เราอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องยากๆเกิดขึ้นมาได้ เราก็ยังจะรวมไปถึงในระยะนี้ถ้าใครไม่ได้มีเกณฑ์เนาะในเรื่องของกฎหมายข้อคดีความเอ่อข้อพิพาทความขัดแย้งต่างๆก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยหรืออาจจะได้เดินเข้าออกโรงพยาบาลในระยะนี้ เรื่องต่อมานะก็จะมีความเกี่ยวข้องกับอาชีพการงานธุรกิจการค้าการขายการลงทุนสิ่งต่างๆในระยะนี้นะเจ้าชะตานะจะโดดเด่นในเรื่องของการค้าการขายการเจรจาหรือการใช้ความเสน่หาให้เป็นประโยชน์ในระยะนี้นะเจ้าชะตาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าการขายธุรกิจหน้าที่การงานการลงทุนนะคนอื่นเขามองเราในระยะนี้นะก็จะมองแบบรู้สึกว่าเอ่อปลื้มในตัวเรานะเรารู้สึกว่าในระยะนี้ดูมีออร่าดูมีเสน่ห์ เป็นช่วงจังหวะที่เจ้าชะตานะอาจจะมีมิตรมีกัลยาณมิตรนะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามา support สิ่งต่างๆมีคนเข้ามาช่วยแก้ปัญหา จึงมีแนวโน้มสูงมากที่เจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือได้รับความรักความเมตตาจากบุคคลรอบตัวคนใกล้ชิดนะหรืออาจจะเป็นคนต่างๆเนาะที่เราเคยไปพูดคุยติดต่อเขาไว้ก็จะมีโอกาสนะที่เราเคยไปบอกเขาไว้ไปขอร้องเขาไว้ในระยะนี้ก็จะมีส่งผลในลักษณะที่จะได้รับความช่วยเหลือ แต่ก็มีหน้าไพ่อยู่ส่วนหนึ่งนะที่เตือนขึ้นมาให้เราเนี่ยระมัดระวังสักนิดนึงก็คือในระยะนี้ในเรื่องของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายการลงทุนการงานอาชีพต่างๆในระยะนี้อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามามีข่าวข่าวดีๆเกิดขึ้นแต่ก็ให้เราระมัดระวังในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรศัตรูคู่อาฆาตที่เขาเนี่ยค่อนข้างจะมีกำลังดีนะจะเข้ามาเบียดเบียนเข้ามาแข่งแย่งแข่งขันเข้ามาทำให้เราเหมือนกับมีโอกาสจะได้มีโอกาสที่จะดีแต่ก็ไปไม่สุดไม่เต็มที่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างที่เราได้มุ่งมา่ปรารถนาไว้ เหมือนกับว่ามีดวงจะได้มาสักร้อยหนึ่งแต่ก็กลับเหลือแค่หกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้ ซึ่งมีแนวโน้มในเรื่องของการถูกเบียดเบียนเนี่ยสูงมากๆเช่นกัน ในเรื่องของธุรกิจอาชีพการงานการลงทุนสิ่งต่างๆในระยะนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะถ้ามีโอกาสลองไปขอพรนะกับองค์พระพิฆเนศดูนะองค์ไหนปางไหนที่ก็ได้นะที่เราสะดวกไปกราบไหว้ไปขอพรอะไรที่ติดขัดอะไรที่ไม่สบายใจอะไรที่ตั้งความหวังไว้ลองไปเกริ่นไปขอพรกับท่านดูนะอาจจะมีโอกาสสมหวังสมความปรารถนาได้เพราะว่ามีหน้าไพ่อยู่บางส่วนที่สื่อขึ้นมาเกี่ยวกับองค์ของท่าน มีโอกาสที่ท่านจะประทานโชคประทานพรสิ่งที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีตุลให้มีความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายอาชีพการงานต่างๆได้ในระยะนี้ เรื่องต่อมานะก็จะเป็นแนวโน้มนะที่จะเกิดขึ้นเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อาจจะทำให้เจ้าชะตารู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจในระยะนี้โดยเฉพาะแนวโน้มในเรื่องของการเจ็บป่วยนะจากการที่เราเนี่ยไม่สังเกตดูแลตัวเองให้ดีๆอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยเรื้อรังหรือการสะสมสิ่งต่างๆมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะส่งผลได้ในระยะนี้ พูดง่ายๆนะก็คือไม่ใช่โรคที่แบบฉับพลันทันด่วนนะเป็นเหมือนกับว่าพฤติกรรมเดิมๆเรื่องราวเก่าๆพฤติกรรมเก่าๆแล้วมันสะสมก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ยังจะรวมไปถึงในระยะนี้นะเจ้าชะตาก็มีโอกาสเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะจากการใช้ชีวิตประจำวันอาจจะฟกช้ำดำเขียวอะไรประมาณนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วย หรือในเจ้าชะตาบางคนบางท่านอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นกับตนเองแต่ก็มีแนวโน้มนะที่จะเกิดขึ้นกับบริวารต่างๆซึ่งอาจจะเป็นลูกหลานเหลนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆก็เกี่ยวข้องด้วยหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อคนเฒ่าคนแก่ต่างๆเนาะที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราก็เรียกว่าบริวารเช่นกันก็อาจจะมีผลกระทบนะในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยได้โดยประมาณนี้ เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองในระยะนี้สิ่งที่เจ้าชะตาชาวลัคนาราศีตุลจะต้องระมัดระวังก็คืออ่าคนรักคู่ครองของเรานะมีเกณฑ์ในเรื่องของอ่าสุขภาพนะมีความเสี่ยงต่างๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรืออุบัติเหตุต่างๆรวมไปถึงอาจจะมีเหตุหรือมีเรื่องราวที่มันไม่สบายใจเกิดขึ้นหรืออาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะวิวาทหรือแนวโน้มในเรื่องของคดีความต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งปัญหาตรงนี้นะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากบุคคลภายนอกก็ได้อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวคนในบ้านก็อาจจะเป็นสาเหตุให้กับคนรักคู่ครองของเราได้ ในระยะนี้นะคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยควรอย่างยิ่งนะที่จะไปกราบไหว้ขอพรขอเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพนับถือรวมไปถึง สิ่งไหนที่เราเคยไปบนบานศาลกล่าวหรือไปติดไว้ในระยะนี้ก็ขอให้พวกเราเนี่ย ชักจูงชักนำคนรักคู่ครองของเราเนาะให้เขาไปขอเข้ามาให้เขาไปแก้ขอให้เขาไปทำอะไรให้มันถูกต้อง เพื่อจะได้ลดทอนในเรื่องของเคราะห์กรรมต่างๆ การทำบุญนะการสร้างสิ่งดีๆในระยะนี้ค่อนข้างส่งผลมากกับคนรักคู่ครองของเรา อาจารย์ก็ขอฝากไว้ก็แล้วกันเนาะให้ปรับพื้นดวงซะด้วยนะในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลหรือใครเคยไปติดในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวสิ่งต่างๆไว้เนาะในระยะนี้ถ้าเราไม่ไปแก้ไขอาจจะส่งผลเสียผลกระทบกับดวงชะตานะในเรื่องของชีวิตคู่ได้ สุดท้ายนี้นะ อาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อ แต่ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องที่ดีด้านที่ดี อาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่เราจะต้องพึงระมัดระวังกันก่อน ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้น มีความเหนื่อยมีความยากกว่าจะได้อะไรมา เหมือนจะต้องฝ่าฟันค่อนข้างเยอะนะ บางทีก็อาจจะต้องเต็มที่นะ ทั้งแรงกายแรงใจ เป็นช่วงที่ดวงชะตาเนาะมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรคู่แข่งหรือความขัดแย้งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น แล้วเขาก็ค่อนข้างมีพละกำลังที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ที่จะเอาชนะเราหรือทำให้เราเนี่ยสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียทรัพย์สินเงินทองของรักอะไรลักษณะเหล่านี้นะ เขาค่อนข้างมีพละกำลังมาก หรืออาจจะด้วยเราอาจจะเคยไปทำกรรมหนักวิบากกรรมเก่าๆอะไรลักษณะนี้กับเขาไว้นะ ก็จะเป็นช่วงที่เขามาเบียดเบียนเรา เขามาขอคืน เขามาแก้แค้นล้างแค้น ก็จะส่งผลทำให้เจ้าชะตาเนาะมีปัญหาในเรื่องของทางกายทางใจ หรืออาจจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจได้ในระยะนี้ การที่จะได้อะไรมาในแต่ละอย่างในระยะนี้ก็อาจจะมีเหตุให้ต้องเสียไปบางส่วนด้วยเช่นกัน ส่วนในด้านที่ดีนะ เจ้าชะตาเนี่ยจะโดดเด่นมากๆเลย ก็คือมีโอกาสที่จะได้รับความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีคนช่วยเหลือคนให้คนเปล รวมไปถึงยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากที่อยู่ที่อาศัย หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือ หรือเขาอาจจะอยู่ภายในบ้านภายในครัวเรือนของเรา รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางต่างๆ ก็ค่อนข้างส่งผลดีกับเจ้าชะตา รวมไปถึงนะ เจ้าชะตายังมีโอกาสนะในเรื่องของการที่จะได้รับ ดวงที่เขาเข้ามาส่งเสริมเรา ไม่ว่าจะเป็นดวงในเรื่องของบุตรหลานบริวาร ญาติมิตรพี่น้องต่างๆนะ ค่อนข้างจะมีดวงสัมพันธ์กัน ส่งผลในด้านที่ดี มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาจะได้ทำอะไรใหม่ๆ บุกเบิกอะไรใหม่ๆ ลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยในระยะนี้ หรืออาจจะเป็นการทำสิ่งต่างๆ เพิ่มเติมปรับปรุงขยับขยายนะ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายโดยย่อไว้ประมาณนี้ก็แล้วกัน สิ่งไหนใดๆก็แล้วแต่ที่อาจารย์สื่อขึ้นมาเนาะ แล้วเป็นแง่มุมที่ดี เรื่องราวที่ดี ก็ขอให้พวกเราเนี่ยคอมเมนต์น้อมรับด้วยความสุภาพ เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ ให้มาเกิดขึ้นกับเราในอนาคตอันใกล้ ส่วนสิ่งไหนที่อาจารย์พูดถึงเป็นแง่มุมที่ต้องระมัดระวังนะ ก็ขอให้พวกเรามีสติในเรื่องของการระมัดระวังป้องกันสิ่งต่างๆ เพราะว่าถ้าเราระวังแล้วเราป้องกันแล้ว สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ด้วย อาจารย์ก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะที่สนใจจะให้อาจารย์เนี่ยตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนอนาคต หรือการที่เราเนี่ยต้องการหาคำตอบให้กับสิ่งต่างๆ หรือสิ่งไหนที่เราตัดสินใจไม่ได้ต้องการคำแนะนำ อาจารย์จะถนัดในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำราลัคนาที่เป็นวิชาโหราศาสตร์ขั้นสูง รวมไปถึงการเทียบเคียงตำราต่างๆนะที่เป็นองค์ประกอบที่จะให้ดวงชะตาของเราเนี่ยมีความแม่นยำมีความชัดเจนมากขึ้น ก็จะประกอบไปด้วยเลขเจ็ดหลักเก้าฐาน กราฟชีวิต แล้วก็พระรามเดินดง สามสี่ ตำราเนี้ยที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยถ้าเราเอามาประมวลผลเนาะมาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยจะเห็นดวงชะตาที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น ก็จะเหมาะสำหรับการที่เราเนี่ยจะวางแผนอนาคต หรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นกังวลเนาะยังไม่ค่อยมั่นใจ ก็จะมีแนวโน้มที่ดี จะมีคำตอบที่เหมาะสมกับดวงชะตาให้ แล้วก็ยังจะมีการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลไพ่พรหมยานนะสิ่งต่างๆเหล่านี้อาจารย์ก็สามารถสื่อดวงชะตาของพวกเรานะผ่านไพ่ได้ เพื่อเป็นการตอกย้ำชี้ชัด ให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ถ้าองค์ประกอบหลายๆอย่างหรือหลายๆตำรานะสามารถที่จะเทียบเคียงกันแล้ว มันมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะตรงกัน รวมไปถึงการสื่อแนวโน้มในเรื่องของดวงชะตาต่างๆ ว่าเราติดสิ่งไหนสิ่งไหนที่พอจะแก้ได้ไหม หรือสิ่งนี้แก้ไม่ได้นะ ต้องใช้ความอดทนต่อไปนะ ก็จะได้คำตอบออกมา เพราะอาจารย์ต้องบอกตามตรงนะ ต้องเรียนตามตรงว่าการดูดวงด้วยวิชาโหราศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นกับอาจารย์ท่านไหนคนไหนก็แล้วแต่ ไม่ใช่ว่าดวงชะตาของเราทุกคนจะสามารถแก้ไขได้ ที่บางคนเขาอาจจะแก้ได้ เพราะว่ามันอยู่ในจุดจังหวะที่เกือบจะพ้นคราวเคราะห์อยู่แล้วนะ ก็จะเป็นไปได้ว่าแก้ได้มูได้แล้วดีขึ้น แต่บางคนนะบางทีอาจจะเข้ามาอยู่ในช่วงสภาวะที่ดวงชะตาเนี่ยค่อนข้างอ่อนกำลังลง ก็จะแก้ไขได้ยากนะ แต่เราก็ต้องมาทราบในเรื่องของอนาคตด้วยนะว่าเราจะผ่านคราวเคราะห์เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะดีขึ้นนะ เราจะได้มีแรงจิตแรงใจในการต่อสู้สิ่งต่างๆในอนาคตด้วย ไม่ใช่ว่าพอประสบปัญหาประสบภัยก็ทนทุกข์แล้วก็สิ้นหวัง แล้วก็บอกตัวเองว่ามันไม่มีทางดีขึ้นนะ ทั้งที่บางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ในอนาคตอันใกล้นี้ เราก็ควรที่จะต้องมารู้ดวงชะตานะ เพื่อเติมแรงจิตแรงใจแรงไฟให้กับตัวเองมากๆ การตรวจดวงชะตาที่ดีเนาะ เราก็จะต้องทราบในเรื่องของจังหวะชีวิตนะ เป็นองค์ประกอบสำคัญเลยว่าเมื่อไหร่เวลาไหน วันไหนเราควรจะลุกนะ วันไหนเวลาไหนเดือนไหนปีไหน เราควรจะถอย เราควรจะรักษาสภาพทรงๆตัวไว้ก่อนนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นจังหวะที่ให้องค์ประกอบที่ค่อนข้างดี ถ้าเราไปทำนะในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมนะ เป็นการดันทุรัง เป็นการดื้อดึง หรือเป็นการเริ่มต้นที่ไม่เหมาะสมนะ ปัญหามันก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราทำในจังหวะที่ดีที่เหมาะสม ทำอะไรไปแล้วมันก็เจริญงอกงาม หรือต่อให้มีปัญหาก็จะเป็นปัญหาระยะสั้น จะเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ แล้วก็ที่สำคัญนะ ณ ปัจจุบันนี้อาจารย์ยังสนับสนุนยังส่งเสริมในเรื่องของโครงการบูรณะวัดร้างอยู่ นั่นก็หมายความว่ารายได้ส่วนหนึ่งนะ จากการตรวจดวงชะตาจากค่าพานครู หรือจะเป็นการ support สิ่งต่างๆจาก กัลยาณมิตรต่างๆเนาะที่ร่วมบุญมาหรือว่าด้วยความศรัทธาสิ่งต่างๆเหล่านี้นะอาจารย์ก็จะสามารถที่จะแบ่งตรงนี้ออกไปทำบุญด้วย พวกเราก็จะมีส่วนร่วมในกุศลผลบุญตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลนะที่หาทำได้ยาก เพราะว่าเป็นวัดร้างวัดเก่าแก่เนาะที่มีอายุมา สามถึงสี่ร้อย ปีเท่าที่กรมศิลป์เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ขาดการดูแลบูรณะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นระยะเวลานานเนาะทำให้สถานที่ตรงนี้มันมีการเสื่อมโทรมแบบเยอะมากนะการที่เราจะไปดูแลไปปรับปรุงเนี่ยยังต้องใช้ทุนทรัพย์หรือปัจจัยจำนวนมาก สุดท้ายนี้นะอาจารย์ก็ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นการร่วมบุญไม่ว่าจะเป็นการที่ได้มาดูดวงร่วมกันนะได้มีกัลยาณมิตรทำสิ่งต่างๆดีๆร่วมกันนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะที่เราจะ มีส่วนร่วมในเรื่องของการส่งเสริมพระพุทธศาสนาส่วนที่ชำรุดสึกหรอลงไปให้กลับมามีสภาพดีดังเดิม อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วยนะขอให้ทุกคนทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญกันทุกคนเลยขออนุโมทนาบุญด้วยสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ